มาครับเราประสบปัญหาในการขายของแบบทีละคลิกไหม ถ้าคือประสบปัญหาอย่างเช่นแบบนี้นะครับ เนี่ยค่อยๆขายขายอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบ มันจะดีอยู่นั้นครับถ้าเราขายแบบนี้ครับขาย เลือกอัตโนมัติครับ และขายเลย การทำแบบนี้ทำยังไงนะก็คือ อย่างนี้ครับ เลือกที่คัดกรองผมจะขายแบบแต่พวกชั้นดีนะ เกรดทั่วไปมันไม่มีละถ้าเป็นหายากอะ จะลองดูนะ ไม่มีเพราะว่าเรามีแต่อันที่ใส่แล้ว ดังนั้นเวลาที่เรากดขายอะคือเรามั่นใจได้ครับว่ามันจะขายอันที่เราไม่เอา อย่างเช่นอย่างเงี้ยนะคือชั้นดีนะผมเลือกอัตโนมัติเห็นปะมาหมดเลยนะ ดังนั้นเราเอาไปใช้กันได้ครับมันแค่นี้แหละ ดูอีกตัวผมครับคืออีกตัวนี้ก็ขายได้เหมือนกันครับกดปั๊บ กดขาย กดไอตัวนี้นะครับคือชั้นดีเนี่ยนะแล้วก็บันทึกแล้วก็เลือกอัตโนมัติขาย โอเค ไม่มีอะไรมากผมวันนี้มีเท่านี้แหละครับผมไปแล้ว